เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นไซนัส แล้วก็หอบหืดอะไรเงี้ยก็ ภูมิแพ้นี่ก็เป็นตั้งแต่หกขวบ
หกขวบเลยนะครับ
หอบกับหอบหืดแต่ไซนัสนี่
ครับ
รู้สึกหลังๆนะสักสามสี่ปีหลังเนี่ยครับ
ครับเกือบสามสิบปีเลยนะครับ
เป็นนานแล้วจนชินแล้ว
จนชินเลยนะครับ แล้วอาการตอนมีอาการภูมิแพ้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือมันจะคัดจมูกจมูกมันจะบวม
ครับ อืม
เออแล้วก็ หายใจมันก็วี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 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
วีวีวีครับอืม
เออครับแล้วมันก็ทำให้หอบหืดเหนื่อยเหนื่อยง่ายอ่ะคือเล่นกีฬาหรือว่าเดินขึ้นลงบันไดอะไรเงี้ยก็เหนื่อยละ
ครับ ครับ
ครับฮะ
แล้วเวลาอาการหอบหืดกำเริบเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
ก็ต้องพ่นยาหอบหืดเป็นแท่งๆพ่นอย่างนี้
ใช่ไหมฮะ ครับพ่นปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ขยายหลอดลมเฉียบพลันแต่ถ้าเรายังเป็นหวัดหรือภูมิแพ้อยู่เนี่ย
ครับ
มันก็มีระยะเวลาเดี๋ยวมันก็ตีบเหมือนเดิมอีก
เคยปรึกษาหมอไหมครับว่ามีวิธีการให้มันหายขาดไหมเพราะเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นตลอดแหละครับ
เพราะเขาบอกว่าโพรงจมูกมันบวมเขาก็บอกให้ไป
ครับ อืม
ผ่าไอ้ไอ้โพรงจมูกให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น
คุณแจ็คมาเจอกับอูมิได้ยังไงครับ
เอ่อก็ตอนนั้นลูกเนี่ยเอ่อเพิ่งคลอดแล้วก็ไป
ครับ
ฉีดวัคซีนกับหมอหมอแนะนำให้รู้จักยูมิเนี่ยฮะ
อ่าครับ อืม
ก็ก็ลองซื้อไปกินดูแป๊บหนึ่งก่อนเพราะไม่รู้เจลอะไรก็ซื้ออร่อยดี
อร่อยดี
เพราะว่าตอนนั้นจมูกจะบวมตลอด
ครับ แล้วเวลาที่บวมเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างสำหรับร่างกายเราอะครับ
ก็คัดจมูกตลอดเนี่ยฮะเวลานอนจะมีเสียงกรนตลอดเลยก็เลยลองลองซื้อนี่ไปกินดูเออยูมิเข้าไปกินดูกินสักเดือนหนึ่งเออจมูกมันก็
อ๋อครับ อืม
ไม่บวม
ไม่บวม
เออคราวนี้มันไม่กรน
นะครับ ครับ
ก็รู้สึกหมอแนะนำบอกว่าเนี่ยดีสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เงี้ยฮะ
อ๋อจำได้พอดี
ลดลดการบวมอะไรเงี้ยของจมูกก็
ครับ อืมอืมอืม
ก็ลองเอาไปกินดู
ครับ อ่า
แล้วมันก็หายบวม
หายบวมจริงๆ
เออใช่ฮะ
มั่นใจเหรอครับว่าเป็นเพราะไอ้เนี่ยครับ มันมันเกี่ยวเหรอ
น่าน่าจะใช่นะเออเพราะเพราะก็ลองลองดูหลายอย่างเพราะพอล้างจมูกอะรู้ว่าจมูกมันบวมไม่บวม
เห็นบอกว่าคุณหมอเคยจะนัดผ่าตัดหรืออะไรนะครับ
คือเพราะหมอบอกว่าจมูกมันบวมแล้วปกติเนี่ยอ่าโพรงจมูกมันคดด้วย
อ๋อครับ
คราวนี้เนี่ยเมื่อโพรงจมูกคดพอมันบวมมันก็ปิดหมด
อืม
พอมันปิดหมดมันก็อักเสบง่าย
อืม ครับ
ก็หายใจไม่สะดวกหมอก็บอกผ่าตัดให้มันตรงขึ้น
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวนี้ก็ก็เห็นไปดูก็บอกปกติก็ไม่ต้องผ่าละ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยบวมฮะอาจจะชินไงนึกว่าหายใจโล่งปกตินะ
อืม
แต่แต่คือมันมันบวมตลอด
ครับ
ขนาดพ่นยาแล้วก็ สักพักเนี่ยมันก็บวมอีก
อืมเหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมจะกระเทือนคุณเยอะเลยเนาะแล้วก็ยาบางทีก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออใช่ฮะ
ครับเคยทานอาหารเสริมตัวอื่นบ้างไหมครับ
อ๋อก็เยอะแยะเลย
เยอะเลยเหรอ
<laughs> ก็อย่างเอ่อเฮอร์เบิลแล้วก็พวกวิตามินอะไรเงี้ยไอ
ครับ
แอมก็กินอะไรแล้วก็แบ็คยูซาน
อืมครับ ครับโอ้เรียกว่านี่นี่สารพัดยี่ห้อเลยนะครับ
คลอโรฟิลก็กิน <laughs> เพราะวิตามินซีอย่างแบ็คกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เท่าไหร่นะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นยัง
ครับ เพราะวันละ หลายพันมิลลิกรัมมันถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย
เออมันก็ไม่เห็นหายหวัดหรืออะไรไม่หายบวมนะเออ
อืมครับ ครับ อูมิเนี่ยเหมือนกับจะจะตรงกับภูมิแพ้และอาการบวมอะไรเนี่ยซะมากกว่าใช่ไหมครับ
เออใช่ฮะกินแล้วเออซึมเข้าไปชัดเจนกว่า
ในกรณีผู้ป่วยที่มีปัญหาหอบหืดนะครับ แล้วก็ใช้ฟูคแดนแล้วมีประสิทธิภาพได้ดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ทฤษฎีของฟูคแดนในเรื่องของการกระตุ้นการอักเสบในระดับเซลล์นะครับ ซึ่งมันไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยยับยั้งสารชนิดหนึ่งที่ว่าไซโตไคน์นะครับ ระดับเซลล์ที่หลั่งมาเมื่อมีการอักเสบเรื้อรังนะครับ หรือมีอาการ ถูกกระตุ้นบางอย่าง ผู้เป็นหอบหืดหรือเป็นภูมิแพ้เนี่ยบางทีอยู่เฉยๆเขาจะไม่มีอาการ แต่ก็ต้องถูกกระตุ้นบางอย่างให้เกิดขึ้น ร่างกายก็จะมีการหลั่งสารอักเสบขึ้นมานะครับ ฟูคแดนก็มีฤทธิ์ในการต้านสารอักเสบเหล่านี้ครับ
ถ้าเป็นภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดนะฮะกินอูมิเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการภูมิแพ้แล้วก็หอบหืด ได้เยอะนะเพราะถ้าจมูกเราบวมน้อยลงหรือการหายใจโล่งขึ้นเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยเป็นหอบหืดนะฮะ